สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya ค่ะ ก็ ขอความสุขความสวัสดีจงมีแด่เพื่อนๆในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อค่ะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆและของเราด้วยนะคะ ขอคำทำนายเป็นประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ในการปัจจุบันและเบื้องหน้าโน้นเทินสาธุสาธุค่ะ ไพ่ขังพี่ขังมีสิ่งใดจะบอกคะขอเป็นพลังบุญพลังบวกให้แก่เพื่อนๆได้ใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่เพื่อนๆในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อค่ะ อะไรอ่ะ ซ้อนกันเลย โอเคนะ อาจจะ สี่สี่เรื่องอำนาจบารมีไป power เนาะ ใครที่ใครที่มี power ตอนเนี้ยมันก็มีคนที่แบบเขาก็คอนฟลิกต์อยู่อ่ะมันมีอยู่แล้วนะมันมีอยู่แล้วก็ถ้าเราอยู่ เราเป็นประชาชนน่ะคนธรรมดาอยู่ในทางโลกเนี่ยมันก็จะเจอ เอ่อ อะไรดีอะ สิ่งทั้งหลายที่มากวนใจเนาะเจอสิ่งหลายๆอย่างที่มากวนใจอย่าได้กังวลเนี่ยวาสนาบารมีปัญญาคารุครูบาอาจารย์อยู่ด้วยค่ะนะอยู่ด้วยท่านอยู่ด้วยเสมอและท่านปกปักรักษาท่านคุ้มครองนะไม่ว่าเพื่อนๆจะเจอสิ่งใดมานะ ไม่ว่าจะเจอแบบ ความเศร้าที่ผ่านมานะจะเจอ จะเจอ ทำดีแล้วอาจจะไม่ได้ดีใช่ไหมเขาอาจจะแหวงกัดใช่ไหมแต่แต่เบื้องบนตัดตัดสิ่งนั้นให้ ตัดให้มันให้มันแยกจากกันไปมันมันไม่ใช่เวลาที่ ที่จะมา ทุกข์กับเรื่องนั้นต่อไปแล้วท่านตัดตัด ตัดขาดให้ไม่ต้องมีเยื่อใยกับเรื่องราวที่ผ่านๆมาใครจะทำอะไรให้อภัยทุกๆความคิด ทั้ง ทุกๆเรื่องราวอย่าอย่าไปจมตัวเองอยู่กับเรื่องราวเก่าๆเพราะเบื้องบนตัดให้แล้วเบื้องบนตัด ตัดให้ให้เพื่อนๆปล่อยวางจางคายแล้วเนี่ยท่านเฮงเจียเก้าเก้านะคือเทพเทวาเนี่ย มา เหมือนมาช่วยในช่วยแบบเร่งกระบวนการเลยในการตัด ให้พลังงานต่างๆมันออกไปจากเพื่อนๆซะพลังงานที่มันไม่คู่ควรมันไม่ใช่เพราะว่า ผู้รู้ตัวรู้มันไม่ใช่เราเนาะที่จะมาตัดที่มาจะมาจัดการกระบวนการทางธรรมชาติเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันดับไปของมันยังไงมันก็ดับไปของมัน เราไม่สามารถไปดับมันได้สุดสุดท้ายมันก็ต้องดับไปด้วยตัวมันเองค่ะเรื่องราวทุกเรื่องราวเพราะฉะนั้นเบื้องบนน่ะ หรือตัวผู้รู้หรือ higher self หรืออะไรก็ตามค่ะเขาเขาจัดการให้ทุกๆกระบวนการที่เกิดขึ้น ให้ด้วยความยุติธรรม ให้ด้วยความยุติธรรมค่ะเพื่อนๆนะ ให้ด้วยความยุติธรรมค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ ให้เรา ยืนหยัดด้วยความยุติธรรมของเรานะ แน่นอนว่าเราอาจจะเจอพลังงานมากมายที่มัน อาจจะไม่จริง พลังงานที่เห็น ให้เราเห็นชัดเจนในความไม่จริง ความเฟกให้เห็นการเกิดแก่เจ็บตาย เพราะฉะนั้นเราจะพอเราเห็นมันมากเข้าเนี่ย เราจะถึงซึ่งพลังงานของพระโพธิสัตว์กวนอิม ถึงพลังงานแห่งความรักความเมตตาอันไม่มีประมาณ พระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ เพื่อนๆจะได้รับสิ่งนั้น ได้รับสิ่งนั้น เอาเป็นว่าพอน้อมอธิษฐานจิต ด้วยใจที่บริสุทธิ์ที่ไร้ตัวตนนี่แหละนะ เพื่อนๆจะจะได้รับซึ่งพระสัจธรรมที่ดีงาม ตามพลังของธรรมชาติ ตามพลังของจิตบริสุทธิ์ คือเป็นพระเมตตาอันประเสริฐที่ ไม่มีขอบเขต ไม่มีประมาณ ไม่มีที่สุดด้วยเนาะเนี่ย จากพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณเนาะ ท่องไปเลย ธรรมานุภา พุทธานุภาเวนะ ธรรมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ พุทธบารมี ธรรมบารมี สังฆบารมีนะ บอกไว้เลยนะ รวมกับบุญบารมีที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาแล้ว ทั้งหมดจนถึงในชาตินี้ให้แก่ข้าพเจ้าและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ไม่ใช่มนุษย์ไม่ว่าอยู่ไกลหรือไกลทุกทิศทุกทางไม่มีขอบเขตมีที่สุดประมาณนะ จนบันดาลให้พ้นจากทุกขติภพพ้นจากทุกข์นะ จงอโหสิกรรมอย่าได้ผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรจองกรรมซึ่งกันและกันอีกเลยนะ อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันอีกเลยนะ ให้เกิดสติสมาธิปัญญาเป็นสัมมาทิฏฐิดับมิจฉาทิฏฐิอวิชชากิเลสตัณหาอุปาทานสังโยชน์ทั้งหมดโดยถาวรสิ้นเถิด ให้จิตให้ใจ เป็นความบริสุทธิ์เป็นหนึ่งเดียว เป็นอโกธรรมโมไม่แบ่งแยกภายในกับภายนอกไม่แบ่งแยกของใครของมันให้จิตหรือใจบริสุทธิ์นี้รู้แจ้ง นิพพานตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดสาธุค่ะ สาธุสาธุนะคะ เป็นบทสวดขอพรนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นก็อย่าได้กังวล อย่าได้สับสนนะคะ ท่านผู้ใดปรารถนาจะใช้ก็สามารถใช้ได้ แต่ท่านผู้ใดมีครูครูบาอาจารย์ของตนไปตามแนวทางนั้น ก็เป็นสิ่งประเสริฐยิ่งค่ะเพื่อนๆนะคะ นะครูครูบาอาจารย์มาควบคุมดูแลนะ มาควบคุมดูแลเพื่อนๆอยู่ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเจอสิ่งใดมานะ สุดท้ายท้ายสุด สุดท้ายท้ายสุด ได้เซลิเบตแน่นอน ขอให้อดทน ขอให้เพียร ขอให้มีธรรมเป็นเครื่องไม่โกรธ ขอให้มีจิตใจที่สงบอ่อนโยน เป็นความรักความเมตตาด้วยปัญญา แล้วก็บำเพ็ญเพียรไปเรื่อยๆนะคะ ขอบุญรักษาคุณพระคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยโชคลาภบารมีบารมีพร้อมพรั่งรับไปแต่พลังบุญพลังบวก ถึงขอท่านท้าวเวสสุวรรณท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะคะ เทพผู้เป็นใหญ่คุ้มครองโลกมนุษย์และเจ้าแห่งทรัพย์ เจ้าแห่งโชคลาภปกป้องคุ้มภัยเพื่อนๆค่ะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครองนะ ปกป้องคุ้มภัยโชคลาภมามีบารมีพร้อมพรั่งถึงอริยทรัพย์ทางโลกและทางธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้นเทินสาธุสาธุค่ะ เราเจอกันค่ะ